สื่อมอญขำกลิ้งค่ะกะเหรี่ยงจีนเทาหนีหางจุกก้นผวาไทยบุกหนักแอบย่องตั้งฐานใหม่แล้วที่ด่านเจดีย์สามองค์ค่ะเรียกได้ว่าตั้งแต่ที่ประเทศไทยเริ่มตัดไฟงดส่งน้ำมันเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะก็ทำเอาเมืองคนบาปอย่างเมียวดีถึงกับระส่ำระสายแถมบริเวณชายแดนกองทัพและตำรวจตระเวนชายแดนก็ร่วมมือกันตั้งด่านกวาดล้างไม่ให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หนีออกมาได้ถือว่าเป็นการเปิดศึกและบทขยี้ในทุกมิติโดยล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะทางด้านสำนักข่าวอิสราค่ะรายงานข่าวเกี่ยวกับการแก้ปัญหากลุ่มคอลเซ็นเตอร์ในชายแดนไทยเมียนมาว่าสำนักข่าวมอญอิสระได้รายงานข่าวเกี่ยวกับกรณีที่ชาวจีนเกือบ 400 คนมีการย้ายฐานปฏิบัติการมายังเมืองด่านเจดีย์สามองค์ซึ่งเป็นเมืองบริเวณชายแดนไทยเมียนมาที่รัฐกะเหรี่ยงตามข้อมูลของแหล่งข่าวในพื้นที่กรณีการย้ายฐานปฏิบัติการนั้นสืบเนื่องจากมาช่วงต้นปี 2568 ค่ะทางการไทยได้ดำเนินการเพิ่มความเข้มข้นของการปราบปรามเครือข่ายฉ้อโกงออนไลน์ในเมืองเมียวดีและชเวโกโกซึ่งการย้ายถิ่นฐานดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในเวลาไม่กี่วัน โดยผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองรายงานว่ากลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธมีส่วนในการช่วยเหลือในการย้ายกลุ่มชาวจีนมายังพื้นที่ด่านเจดีย์สามองค์ ข้อมูลจากผู้ที่อยู่ในพื้นที่ระบุว่าย้อนไปเมื่อ 26 มกราคม ชาวจีนจำนวนประมาณ 400 คนได้เดินทางมายังพื้นที่แห่งนี้โดยเดินทางมาจากเมืองเมลดีซึ่งก่อนหน้านี้มีกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลชาวจีนกลุ่มนี้แต่ว่าเนื่องจากแรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้นทำให้กองกำลัง BGF ไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบอีกต่อไปแล้วและยังมีรายงานว่าก่อนหน้านี้ชาวจีนเข้าสู่พื้นที่ด่านเจดีย์สามองค์ได้รับการสนับสนุนจากกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธหรือ DKBA ผ่านเส้นทางเมืองใจมะรอรายงานข่าวยังอ้างว่าชาวจีนที่อยู่ในพื้นที่ด่านเจดีย์สามองค์ไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายไปไหนเป็นกลุ่มใหญ่แต่เชื่อกันว่าพวกเขาเปิดธุรกิจฉ้อโกงออนไลน์โดยอาศัยบ้านเช่าและร้านอาหารเป็นที่บังหน้าคนจีนที่เพิ่งมาถึงเหล่านี้ไม่ได้เดินเตร่ในเมืองเหมือนคนในท้องถิ่นเพราะกลุ่ม DKBA ได้จัดที่พักสำเร็จรูปสำหรับพวกเขาบางคนพักอยู่ในบ้านเช่าในขณะที่บางคนดำเนินการในร้านเสริมสวยและร้านอาหารแหล่งข่าวในพื้นที่ระบุค่ะ